ถ้าใครได้ดูแอตแลนตาเจอบาร์เซโลนาแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอ PSV นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเห็นจังหวะเนี้ย จังหวะที่ได้ประตูเลยนะครับ ที่แบบทั้ง 2 ทีมได้ประตู คือจังหวะที่ PSV ได้ประตู แล้วก็จังหวะที่แอตแลนตาได้ประตูนะครับ รูปแบบการเข้าทำของเขานะครับ เป็นเหมือนโมเดล เป็นเหมือนรูปแบบแนวคิดที่ผมทำให้ทุกคนดูเลย นั่นก็คือการทะแยง 1-2 เวลาเจอแผนเกมรับแบบคู่ต่อสู้ยืนแน่น 2 ชั้น 3 ชั้นนู่นนี่นั่น สุดท้ายเขามีวิธีการเอาชนะยังไง ลองดูสิ ถ้าใครได้ดูนะหรือดูไฮไลท์ไปดูเลยนะเขามีวิธีการเอาชนะโดยการทะแยง 1-2 เห็นไหม แม้ว่าอาจจะไม่ใช่การทะแยง 1-2 แบบ 1-2 อะไรเงี้ยเนาะป่ะส่งครั้ง 1 ส่งครั้ง 2 อาจจะมีการส่งครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นการเล่นหลายจังหวะไม่ใช่จังหวะเดียวหรือ 2 จังหวะ แต่เราจะเห็นถึงรูปแบบวิธีการเอาชนะ แล้วก็วิธีการที่จะเอาชนะแบบแนวคิดของเขานะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็ง่ายๆแค่นี้เองก็เอาชนะได้ประตูยิงประตูได้แล้ว ผมถึงบอกทุกคนไงว่าทุกคนน่ะจะต้องมีแนวคิด วิธีการเอาชนะแผนเกมรับคู่ต่อสู้ที่หลากหลาย ดูสิคู่ต่อสู้ยืนเยอะแยะขนาดนี้เอาชนะบอลผ่านไปเฉยได้ยิงประตูด้วย และยังไม่รวมถึงวิธีการอื่นๆที่หลากหลายกว่านี้นะครับ โอเคไหมนี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกทุกคน และเป็นไงทุกคนเห็นอ๋อตรงนี้ดีจังเลยเชื่อป่ะหลายๆที่ก็จะวิเคราะห์นะว่าเออตรงนี้ดีจังเลย แผนนี้ดีมากอ๋อเอามาให้เราดูใช่ดีจริงใช่ แล้วไงต่อ เราไม่สามารถคิดเองต่อยอดได้เราได้แค่ได้แบบรู้รู้รู้และรู้มากขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนจะดีใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับ ถ้าอีกฝ่ายจับทางได้ แล้วก็ทำได้ยากเหมือนกัน ผมถึงบอกนะว่าทุกคนต้องมีแนวคิดการเอาชนะเราคู่ต่อสู้ที่หลากหลายทุกคนต้องฝึกระบบการคิดแบบนี้มา ที่มันไม่ใช่แค่แบบภาพนี้เอาง่ายๆเราเห็นภาพเนี้ยเราได้บอลตรงนี้เพื่อเราได้บอลตรงนี้ เรามีวิธีการเอาชนะยังไง เราจะบอกเพื่อนยังไง เราจะเล่นแบบไหน เพื่อเอาชนะแผนเกมรับคู่ต่อสู้ที่ยืนและในลักษณะที่เราเห็นโอเคไหมครับ แล้วใครที่นำไปใช้อ่ะทุกคนจะรู้สึกถึงความสนุก ความแบบความสบายความง่ายอ่ะแบบ เอ้ยทำไมฟุตบอลมันง่ายอย่างเงี้ยทำไมเราเพิ่งเห็นแบบเพิ่งมาเห็นภาพเนี้ย <laughs> นอกปะ ผมถึงบอกไงฟุตบอลมันง่าย เหมือนที่ผมบอกทุกคนนะฟุตบอลคือลิงชิงบอลสนามใหญ่มีตำแหน่งแค่2ตำแหน่งคือผู้เล่นในวงและนอกวงร่วมกันโดยการใช้ทิศทางไปทิศทางนำไปสู่การทำประตูและป้องกันประตู โอเคไหม ดังนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกตรงนี้ ทุกคนจะได้เป็นนักบอลที่เหนือชั้นนะครับ เก่งอย่างเดียวไม่พอแล้วนะเนี่ยก็ดูสิบาร์เซโลนาเก่งไหมเก่งลิเวอร์พูลเก่งไหมเก่งเอาแต่ทำไมแบบ <laughs> ทำไมโดนยิงประตูอะนอกปะ นั่นหมายความว่ามันมีจุดที่อะไรครับ จุดที่สามารถเอาชนะได้ เล็กพวกยุโรปเขาเล่นอย่างนี้จริงๆนะลองคิดดูว่าถ้าเกิดแบบนักบอลไทยทีมชาติไทยไปเจอทีมระดับยุโรปเล่นอย่างนี้ใส่เราอะ เราจะเจอขนาดไหนนะครับนี่ยังไม่รวมลูกกลางอากาศที่เขาโยนที่ความแรงแม่นยำแล้วแบบเราอาจจะลงมาไม่ทันต่อให้ลงมาทันก็จะเจอแบบเนี้ย นึกออกไหมครับ แล้วต่อมานะครับก็คือเป็นภาพวงลิงชิงบอลนะครับ เนี่ย ที่แบบโอ้อยู่ตำแหน่งวุ่นวายจังเลยโอ้โหจะส่งให้ใครดีโอ้โหเพื่อนเราก็เยอะโค้ชก็มาบีบอีกเอาทำไงดี เราไม่รู้ถูกไหมเรางงเราแบบสายตาเรามุมมองเราแบบไม่รู้ต้องทำยังไง แต่ถ้าเกิดเรามีมุมมองในแบบที่แบบมุมมองแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่อะ เราจะเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับมันก็แค่นี้มันแค่ผู้เล่นนอกวงในวงส่งบอลร่วมเล่นการนู่นนี่นั่นนอกไหม เราก็ดูแล้วว่าต้องทำยังไง ด้วยความที่ว่าเราอะเล่นลิงชิงบอลจริงนะครับเราฝึกเล่นลิงชิงบอลแล้วเล่นลิงชิงกับเพื่อนใช่แต่มันเป็นวงเล็กๆถูกไหม บางทีเราเดินประมาณ19ก็แบบครบรอบวงแล้วอะ แต่วงชิงบอลสนามใหญ่ที่ผมบอกมาโหคือเราวิ่งไปด้วยความเร็วๆยังไม่ครบรอบวงถูกไหม วงมันใหญ่มากๆนะมันจึงทำให้มุมมองของเราต้องมองให้กว้างขึ้นแล้วไม่สามารถแบบหันซ้ายขวาแล้วจบอะ ถูกไหมต้องหันซ้ายหันขวาวิ่งไปด้วยหันซ้ายหันขวาวิ่งไปด้วยวิ่งดูรอบๆจริงๆนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเราจะต้องสร้างมุมมองที่ผมบอกไงทิศทางไปทิศทางมุมมองลิงชิงบอลสนามใหญ่เนี่ยคิดการเอาชนะแข่งกันคู่ต่อสู้เห็นไหมเรื่องจริงฟุตบอลน่ะผมก็บอกได้เลยนะมันก็มีแผนแหละมันก็ต้องทำตามแผนโค้ชมีตำแหน่งมีระบบนู่นนี่นั่นมีความฟิต ต้องสร้างกล้ามเนื้อพลังงานต่างๆแต่สุดท้ายแล้วนะครับเราจะสงสัยตัวเองในตอนสุดท้ายว่าฉันฝึกมาขนาดนี้ทำไมฉันไม่เก่งสักที ทำไมอีกฝ่ายยังคงเหนือฉันยังคงฉลาดกว่าที่ฉันก็วิ่งไล่บอลนู่นนี่นั่นแล้ว เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้รับการพัฒนาระบบการคิดให้มีจินตนาการคิดสร้างสรรค์ที่หลากหลายมากพอหรือเห็นภาพที่ผมทำให้ทุกคนดู ผมเอาเฉลยมาแล้วเห็นไหมดังนั้นใครที่แบบเล่นบอลมือใหม่หรือยังไม่เก่งเท่าไหร่หรือแบบอยากเก่งขึ้นอยากเหนือชั้นนะครับ ต้องมองมุมมองแบบนี้ให้ได้นะครับทีนี้มองยังไงใช่ไหมก็สร้างจินตนาการขึ้นสร้างเส้นสมมุติขึ้น สิ่งสำคัญคือมองรอบตัวทั้งเกมโอเคไหมครับและหลายคนเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่มันมองจากด้านบนก็ไม่ได้อยู่ในเกมจริงหรือมันไม่ใช่ในมุมมองนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย ผมให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ไม่อย่างนั้นทุกคนจะไม่เห็นภาพอะไรเลยนะทุกคนจะแบบอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า ทุกคนจะงงนอกไหม แล้วมันคือเหตุผลเลยนะว่าทำไมนะนักบอลที่เหนือชั้นถึงเหนือชั้นกว่าเรา ไม่ใช่แค่ร่างกายจิตใจอย่างเดียวอ่ะแค่มุมมองก็เหนือชั้นกว่าแล้ว โอเคไหมเขาหันไปซ้ายขวาทีเดียวเขารู้แล้วจะเอาชนะเรายังไงอ่ะ เห็นเรายืนแน่นๆเห็นเราคิดว่าเล่นเกมรับดีใช่ไหมเขารู้แล้วจะเจาะเรายังไงเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงเลยก็ที่ผมทำให้ทุกคนดูไง นี่ยังไม่รวมถึงความสามารถเฉพาะตัวที่เขาเลี้ยงหลบได้นะ โอเคป่ะ และมันไม่ใช่แค่ส่งบอลอย่างเดียวนะครับอย่าลืมนะผมเน้นย้ำบ่อย ไม่ใช่แค่ส่งบอลทะแยง1 2ส่งบอลนู่นนี่นั่นเลี้ยงก็ได้เลี้ยงทะแยงเลี้ยงทะแยง1เลี้ยงทะแยง2เข้าไปก็ได้ทำชิ่งนิดหน่อยล่อหลอกมีสับขาหลอกด้วยก็ได้ไม่จะเป็นไม่ใช่แบบเฮ้ยมันเป็นเส้นอย่างนี้ฉันต้องไปตามเส้นไม่ใช่นะครับเราก็ต้องมีการประยุกต์ใช้ โอเคไหมแต่ให้เรารู้แนวทาง นี่แหละครับคือความสุดยอดนะครับของการมีมุมมองแบบนักฟุตบอลที่เหนือชั้นนะครับ